คนเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าทุกอย่างต้องมีคำตอบ ถ้ามีปัญหาต้องหาวิธีแก้ ถ้าไม่เข้าใจต้องคิดต่อ ถ้าเกิดความไม่ยุติธรรมต้องอธิบายให้ได้ ความเชื่อแบบนี้เคยช่วยให้เราอยู่รอดในช่วงหนึ่งของชีวิต มันผลักให้เราลุกขึ้นสู้ อดทน พยายาม และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป เมื่ออายุมากขึ้น ผ่านเรื่องราวมากขึ้น หลายคนเริ่มพบความจริงบางอย่างที่ไม่ค่อยมีใครบอก นั่นคือ ชีวิตไม่ได้ให้คำตอบกับทุกเรื่อง และการพยายามหาคำตอบให้ทุกเรื่อง อาจไม่ใช่สิ่งที่ช่วยเราเสมอไป สวัสดีครับ นี่คือช่องสัจธรรมยามชรา พื้นที่เล็กๆสำหรับผู้สูงอายุ ที่เราจะมานั่งคุยกันด้วยภาษาธรรม ฟังเรื่องราวจริง ฟังข้อคิดง่ายๆ ที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิต และทำให้หัวใจเบาสบายกว่าที่เคย ยิ่งอายุมาก ยิ่งเจอคำถามที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ ลูกหลานเปลี่ยนไป ความคิดไม่เหมือนเดิม คนที่เคยใกล้กลับห่าง อดีตบางอย่างย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ ความยุติธรรมที่เคยหวังไม่เคยมาถึง สุขภาพที่เคยไว้ใจเริ่มไม่แน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นใจของเรากลับยังทำงานหนักเหมือนเดิม คิดวน ถามซ้ำ พยายามทำความเข้าใจ พยายามหาว่าใครผิด ใครถูก พยายามอธิบายทุกอย่างให้มันลงตัว ทั้งที่บางเรื่องต่อให้คิดอีกกี่ครั้ง ก็ไม่ได้ทำให้มันดีขึ้นเลย หลายคนไม่รู้ตัวว่า ความเครียดที่เพิ่มขึ้นในวัยนี้ ไม่ได้มาจากเหตุการณ์ใหม่ๆ มากนัก แต่มาจากการคิดซ้ำกับเรื่องเดิม เรื่องที่ผ่านไปแล้ว เรื่องที่แก้ไม่ได้ และเรื่องที่เราไม่มีอำนาจเปลี่ยนแปลง แต่ใจยังไม่ยอมวาง เพราะถูกฝึกมาให้เชื่อว่า ถ้าเราคิดมากพอ เดี๋ยวก็เข้าใจ เดี๋ยวก็หาทางออกได้ ทั้งที่ความจริงของชีวิตคือ มีเรื่องจำนวนมากที่เข้าใจแล้วก็ยังเจ็บ และมีเรื่องจำนวนมากที่ต่อให้เข้าใจ ก็ไม่ทำให้มันหายไป ลองสังเกตตัวเองดูให้ดี เราเหนื่อยเพราะเหตุการณ์จริง ๆ หรือเหนื่อยเพราะใจไม่ยอมพัก หลายครั้งเหตุการณ์จบไปแล้ว แต่ใจยังทำงานต่อ ยังย้อนกลับไปคิดว่าน่าจะพูดแบบนั้น น่าจะทำแบบนี้ น่าจะไม่ยอม น่าจะอดทน น่าจะเข้าใจเขาให้มากกว่านี้คำว่าน่าจะเหล่านี้ทำให้ใจเราไม่เคยหยุด แม้ในวันที่ร่างกายเริ่มอ่อนแรงลงทุกปี ในวัยหนุ่มสาวการหาคำตอบคือพลัง เพราะมันทำให้เราเดินหน้า แก้ปัญหา สร้างตัว แต่ในวัยที่ผ่านชีวิตมามากแล้ว การหาคำตอบทุกเรื่องอาจกลายเป็นภาระ เพราะพลังใจของเราไม่ได้เหลือเท่าเดิมเหมือนเมื่อก่อน แต่ความคาดหวังต่อตัวเองกลับยังเท่าเดิม หรือบางทีก็มากกว่าเดิม เราคาดหวังว่าจะเข้าใจทุกคน เข้าใจทุกสถานการณ์ และจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ทั้งที่ชีวิตจริงไม่ได้เรียบร้อยแบบนั้น หลายคนเครียดเพราะอยากเข้าใจลูกหลาน อยากรู้ว่าทำไมเขาไม่คิดเหมือนเรา ทำไมเขาไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราเคยให้ ทำไมเขาเปลี่ยนไป แต่ความจริงคือ ชีวิตของเขาไม่ได้เดินบนเส้นเดียวกับเราอีกแล้ว ต่อให้เราหาคำอธิบายได้ ใจก็อาจยังไม่สบาย เพราะสิ่งที่เราอยากได้จริง ๆ ไม่ใช่คำตอบทางเหตุผล แต่คือความรู้สึกว่าเรายังมีความหมาย และความรู้สึกแบบนั้น เหตุผลล้วนๆไม่สามารถให้ได้ บางคนพยายามหาคำตอบให้กับอดีต คิดซ้ำๆว่าถ้าวันนั้นเลือกอีกทาง ชีวิตจะดีกว่านี้ไหม ถ้าวันนั้นอดทนกว่านี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไหม คำถามแบบนี้ไม่มีวันจบ เพราะอดีตไม่เปิดโอกาสให้เราแก้ไข และคำตอบที่ได้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนความจริงในวันนี้ได้ มีแต่จะทำให้ใจเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่จำเป็น สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยในวัยนี้คือ ใจเรายังทำงานเหมือนเดิม แต่ชีวิตไม่เหมือนเดิมแล้ว ร่างกายอ่อนแรง สมาธิสั้นลง พลังใจลดลง แต่เรายังใช้ใจแบบเดิม คือคิดเยอะ แบบเยอะ และคาดหวังเยอะ ความไม่สมดุลนี้เองที่ทำให้ความเครียดค่อยๆสะสม แม้ชีวิตภายนอกจะดูเงียบลงก็ตาม เราอาจไม่เคยถูกสอนว่าใจมีสิทธิ์พัก และไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกเรื่องเพื่อจะอยู่ต่อได้ ความเชื่อที่ว่าต้องเข้าใจถึงจะปล่อยได้ทำให้หลายคนติดอยู่กับการคิดไม่รู้จบ ทั้งที่บางเรื่องปล่อยได้โดยไม่ต้องเข้าใจ และบางเรื่องวางลงได้โดยไม่ต้องมีคำตอบที่ชัดเจน เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ บางคนอาจเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าไม่หาคำตอบแล้วเราจะอยู่อย่างไร จะปล่อยอย่างไร จะไม่กลายเป็นคนแพ้ชีวิตหรือ แต่บางทีคำถามที่ควรถามจริง ๆ อาจไม่ใช่ทำยังไงให้เข้าใจทุกอย่าง แต่อาจเป็นทำยังไงให้ใจเราไม่ต้องเจ็บไปกับทุกอย่าง บางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องที่สุด แต่คือพื้นที่ว่างให้ใจได้หายใจ และเมื่อใจได้พัก เราอาจเริ่มเห็นบางอย่างชัดขึ้นเอง โดยไม่ต้องบังคับให้มันชัด ความจริงอย่างหนึ่งที่หลายคนเริ่มสัมผัสเมื่ออายุมากขึ้นคือ ต่อให้เราเข้าใจทุกอย่าง เหตุผลครบถ้วน เห็นภาพทุกมุม ใจก็อาจยังไม่สงบอยู่ดี เพราะความสงบไม่ได้เกิดจากการเข้าใจทุกเรื่อง แต่มันเกิดจากการหยุดเอาใจไปวางไว้กับทุกเรื่อง หลายครั้งเราไม่ได้ทุกข์เพราะปัญหาใหญ่ แต่ทุกข์เพราะใจไม่ยอมถอนตัวออกจากสนาม เราเอาใจไปยืนอยู่ตรงที่มีเสียง มีความคาดหวัง มีคำพูดที่กระแทก และมีเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ แล้วเราก็พยายามยืนอยู่ตรงนั้นให้นานที่สุด เพราะคิดว่าถ้าไม่ยืน เดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวเสีย เดี๋ยวถูกมองว่าอ่อนแอ ทั้งที่ความจริงคือ ใจเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ยืนรับแรงกระแทกตลอดเวลา โดยเฉพาะในวันที่ร่างกายและพลังชีวิตไม่เหมือนเดิมแล้ว คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า ถ้าเราไม่เถียง ไม่อธิบาย ไม่โต้แย้ง เท่ากับเรายอมรับความไม่ยุติธรรม แต่บางครั้งการเถียงทุกครั้ง การอธิบายทุกเรื่อง และการพยายามให้คนอื่นเข้าใจเราให้ได้ คือการทำร้ายใจตัวเองซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว เพราะไม่ใช่ทุกคนที่อยากเข้าใจ และไม่ใช่ทุกสถานการณ์ที่ความจริงจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น บางครั้งความจริงทำให้เจ็บมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ยิ่งอายุมาก ยิ่งเริ่มเห็นว่า การเอาชนะไม่ได้ให้ความสงบเสมอไป เราอาจชนะในเหตุผล แต่แพ้ในใจ เราอาจพูดถูกทุกประโยค แต่กลับนอนไม่หลับทั้งคืน เราอาจทำให้คนอื่นเงียบได้ แต่ใจเรากลับดังขึ้นเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่มันบอกว่าใจเรากำลังเหนื่อย และกำลังต้องการการดูแลในรูปแบบใหม่ มีเรื่องจำนวนมากในชีวิตที่ไม่ต้องการการแก้ไข แต่ต้องการการยอมรับ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการยอมรับว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างที่มันเป็น และเราไม่จำเป็นต้องเอาใจเข้าไปคลุกกับมันตลอดเวลา การยอมรับแบบนี้ไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่ทำให้ปัญหาหยุดทำร้ายเราเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน หลายคนใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตด้วยการอดทน แก้ไข และแบกรับ จนลืมไปว่า ใจเองก็มีขีดจำกัดเหมือนร่างกาย ใจไม่ใช่เครื่องจักรที่ทำงานได้ไม่รู้จักเหนื่อย แต่เราไม่เคยให้สิทธิ์ใจได้พัก เพราะกลัวว่าถ้าพักแล้วทุกอย่างจะพัง แต่ความจริงคือ หลายอย่างพังเพราะเราไม่เคยพักต่างหาก เมื่ออายุมากขึ้น เราอาจเริ่มรู้สึกว่า ความวุ่นวายเล็กๆ ที่เมื่อก่อนทนได้ ตอนนี้กลับทนไม่ไหว เสียงดังๆ คำพูดแรงๆ ข่าวร้ายๆ หรือการถกเถียงที่ไม่มีวันจบ เริ่มทำให้ใจสั่น เหนื่อยง่าย และอยากถอยออกมา นี่ไม่ใช่ความถดถอย แต่คือสัญญาณว่าใจกำลังบอกเราว่า พลังที่เหลืออยู่ควรถูกใช้กับสิ่งที่จำเป็นจริงๆ ไม่ใช่กับทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา ความสงบจึงไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย และไม่ใช่ของคนที่ไม่มีปัญหา แต่เป็นสิ่งจำเป็นของคนที่ผ่านปัญหามามากพอแล้ว ความสงบไม่ใช่การปิดตาไม่มองความจริง แต่คือการเลือกว่าจะมองอะไร และจะไม่มองอะไร ใจเรามีพื้นที่จำกัด ถ้าเอาไปใส่ทุกเรื่อง มันก็จะล้น และเมื่อมันล้น ความทุกข์ก็จะไหลออกมาโดยไม่เลือกเวลา บางครั้งการเงียบไม่ได้หมายถึงเราไม่มีอะไรจะพูด แต่หมายถึงเราเลือกไม่พูดเพื่อรักษาใจ บางครั้งการถอยไม่ได้หมายถึงเราแพ้ แต่หมายถึงเราเลือกที่จะไม่เอาใจไปเสี่ยงกับแผลใหม่ๆ ที่ไม่จำเป็นต้องเกิด ความสงบในความหมายนี้ไม่ได้เกิดจากการหนีปัญหา แต่เกิดจากการรู้จักปกป้องใจตัวเองในจุดที่ควรปกป้อง ชีวิตในวัยนี้ไม่ได้ต้องการชัยชนะเพิ่ม แต่ต้องการความเบาลง เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใครอีกแล้ว สิ่งที่ควรพิสูจน์ที่สุด คือเรายังดูแลใจตัวเองได้หรือไม่ ยังฟังสัญญาณความเหนื่อยของตัวเองได้หรือเปล่า และยังกล้าพอที่จะวางบางเรื่องลง โดยไม่รู้สึกผิดหรือไม่ หลายคนรู้สึกผิดทุกครั้งที่เลือกความสงบ รู้สึกว่ากำลังละเลยหน้าที่ กำลังไม่สู้ หรือกำลังปล่อยให้ความไม่ถูกต้องอยู่ต่อ แต่ความจริงคือ ไม่มีใครได้ประโยชน์ ถ้าใจเราแตกสลายไปพร้อมกับความถูกต้อง ไม่มีใครได้อะไร ถ้าเราป่วยเพราะแบกทุกอย่างไว้คนเดียว และไม่มีใครชนะจริง ๆ ถ้าเราต้องแลกความสงบทั้งชีวิต เพื่อเอาชนะเรื่องที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลย เมื่อมองมาถึงตรงนี้ บางคนอาจเริ่มเห็นว่า ความสงบไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นกระบวนการ เป็นการเลือกซ้ำๆในชีวิตประจำวัน ว่าจะเอาใจไปวางตรงไหน จะดึงใจออกจากตรงไหน และจะยอมปล่อยอะไรไปบ้าง แม้ยังรู้สึกค้างคาอยู่ในใจ บางเรื่องอาจยังไม่จบ บางความสัมพันธ์อาจยังไม่เข้าใจ และบางคำถามอาจยังไม่มีคำตอบ แต่ใจเราไม่จำเป็นต้องแบกทั้งหมดนั้นไปพร้อมกันตลอดเวลา เราสามารถวางลงชั่วคราวได้ โดยไม่ต้องปิดบัญชีชีวิต และไม่ต้องตัดสินว่าใครถูก ใครผิดในทันที และเมื่อเราเริ่มทำแบบนี้บ่อยขึ้น ใจจะค่อยๆเรียนรู้ว่า ไม่จำเป็นต้องตอบสนองต่อทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องคิดต่อทุกเรื่อง และไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองในทุกสถานการณ์ ความเบาเล็กๆ จะเริ่มเกิดขึ้นทีละนิด แม้ปัญหายังอยู่เหมือนเดิม แต่ใจจะไม่ถูกดึงลงไปจมอยู่ในนั้นตลอดเวลา บางทีนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเริ่มเข้าใจว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องหา แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราเลิกทำบางอย่างที่ทำร้ายใจตัวเอง และเมื่อเราเริ่มเห็นว่า ชีวิตที่เหลืออยู่ไม่ได้ต้องการคำตอบมากขึ้น แต่ต้องการความอ่อนโยนมากขึ้น โดยเฉพาะจากตัวเราเอง และเมื่อเริ่มอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น เราจะเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่เมื่อก่อนมองไม่เห็น นั่นคือ ใจเราไม่ได้ต้องการให้ทุกอย่างเรียบร้อยก่อนถึงจะสงบได้ ใจไม่ได้รอให้ทุกคนเข้าใจเรา ใจไม่ได้รอให้เรื่องค้างคาทุกเรื่องมีคำอธิบายสวยงาม ใจแค่ต้องการหยุดถูกบีบ หยุดถูกเร่ง และหยุดถูกลากไปอยู่ในที่ที่มันเจ็บซ้ำๆ หลายคนใช้ชีวิตมานานกับความคิดว่า ถ้าเราไม่จัดการ เดี๋ยวมันจะเลวร้าย ถ้าเราไม่พูด เดี๋ยวจะเสีย ถ้าเราไม่คิด เดี๋ยวจะพลาด ความคิดแบบนี้เคยจำเป็นในช่วงหนึ่งของชีวิต แต่เมื่อวันหนึ่งพลังชีวิตเปลี่ยนไป ความคิดแบบเดิมกลับกลายเป็นภาระ เราไม่ได้พลาดเพราะคิดน้อย แต่พลาดเพราะคิดมากเกินไป คิดจนใจไม่มีที่ว่างให้พัก คิดจนลืมฟังสัญญาณเล็กๆ ที่ใจส่งมาเตือนว่า พอแล้ว เมื่อใจเริ่มเหนื่อย สัญญาณจะไม่มาในรูปของคำพูดสวยๆ แต่มาในรูปของความหงุดหงิดเล็กน้อย ความเบื่อหน่ายโดยไม่รู้สาเหตุ ความไม่อยากคุย ความไม่อยากอธิบาย หรือแม้แต่ความอยากอยู่เงียบๆคนเดียว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความผิดปกติ แต่เป็นภาษาของใจที่กำลังบอกว่า พลังที่เหลืออยู่ควรถูกใช้กับสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ไม่ใช่กับทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ความสงบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการตัดขาดจากโลก แต่หมายถึงการเลือกว่าจะให้โลกเข้ามาแค่ไหน บางเรื่องเราแค่รับรู้แล้ววาง บางคำพูดเราแค่ฟังแล้วไม่เก็บ บางเหตุการณ์เราแค่เห็นแล้วไม่ต้องตีความต่อ ใจไม่จำเป็นต้องตอบสนองทุกอย่างเหมือนเดิม เพราะการไม่ตอบสนองไม่ได้แปลว่าเราไม่รับผิดชอบ แต่มันแปลว่าเรารู้จักขอบเขตของตัวเองมากขึ้น ยิ่งอายุมาก ยิ่งเห็นชัดว่า พลังชีวิตไม่ได้เพิ่ม แต่ความคิดกลับเพิ่มขึ้น ถ้าไม่เลือก ความคิดจะกินพื้นที่ทั้งหมด และเมื่อพื้นที่ในใจเต็ม ความสุขก็ไม่มีที่อยู่ ความสงบจึงไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามอายุ แต่เป็นผลจากการเลือกอย่างตั้งใจ ว่าจะใช้พลังที่เหลืออยู่กับอะไร และจะไม่ใช้กับอะไรอีกต่อไป หลายคนเริ่มสงบได้ เมื่อยอมรับว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดิมตลอดไป เราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งแบบเดิม ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบทุกอย่างแบบเดิม และไม่จำเป็นต้องแบกทุกความคาดหวังเหมือนเมื่อก่อน การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความซื่อสัตย์กับสภาพชีวิตจริง ๆ ที่เป็นอยู่ เมื่อใจเริ่มปล่อยบางเรื่องลงได้ ความสัมพันธ์ก็เริ่มเปลี่ยนไป เราอาจพูดน้อยลง แต่ฟังมากขึ้น เราอาจไม่รีบตัดสิน แต่ให้เวลากับตัวเองมากขึ้น เราอาจไม่พยายามแก้ทุกอย่าง แต่เลือกดูแลตัวเองก่อน และน่าแปลกที่หลายครั้ง เมื่อเราไม่พยายามมากเกินไป ความตึงเครียดกลับลดลงเอง โดยไม่ต้องอธิบายอะไรยืดยาว ความสงบยังสอนเราอย่างหนึ่งว่า ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องรีบเคลียร์ และไม่ใช่ทุกความไม่เข้าใจที่ต้องรีบแก้ บางความสัมพันธ์ดีขึ้นได้ เมื่อเราให้ระยะห่างที่พอดี บางความรู้สึกเบาลงได้ เมื่อเราไม่พยายามดันมันให้หายเร็วเกินไป ใจมีจังหวะของมันเอง และเมื่อเราไม่ไปฝืนจังหวะนั้น ใจก็จะค่อยๆ ปรับตัวได้ดีกว่าที่คิด เมื่อมองย้อนกลับไป หลายคนอาจเริ่มเห็นว่า สิ่งที่ทำให้เครียดที่สุดในชีวิตไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือการที่เราไม่ยอมให้เหตุการณ์ผ่านไป เราเก็บมันไว้ คิดมันซ้ำ และเอามันมาวัดคุณค่าของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก ความสงบจึงไม่ใช่การทำให้ชีวิตโล่ง แต่คือการทำให้ใจไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้พร้อมกัน และเมื่อใจเริ่มเบา เราจะเริ่มเข้าใจบางอย่างโดยไม่ต้องคิดมาก นั่นคือ เราไม่จำเป็นต้องชนะทุกวัน ไม่จำเป็นต้องถูกทุกครั้ง และไม่จำเป็นต้องเป็นที่เข้าใจของทุกคน เพื่อจะมีชีวิตที่ดี ความดีของชีวิตในวัยนี้อาจไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จหรือคำยอมรับ แต่อยู่ที่การนอนหลับได้โดยไม่ต้องคิดบน และตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้สึกหนักตั้งแต่ยังไม่ลุกจากเตียง บางที ความสงบจึงไม่ใช่คำตอบที่เราหาเจอ แต่เป็นคำตอบที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้น เมื่อเราเลิกถามคำถามบางอย่าง เลิกบังคับใจให้วิ่งตามทุกเรื่อง และยอมรับว่าชีวิตที่เหลืออยู่ไม่ได้ต้องการความเข้มข้นมากขึ้น แต่ต้องการความอ่อนโยนมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเราเริ่มเดินมาถึงตรงนี้ ความคิดหนึ่งอาจค่อยๆ ชัดขึ้นในใจ โดยไม่ต้องมีใครบอก นั่นคือ บางครั้งการไม่ทำอะไรเพิ่ม การไม่คิดอะไรต่อ และการยอมให้ความเงียบอยู่กับเราอย่างที่มันเป็น อาจไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่เดียวที่ใจได้พักจริงๆ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี และเมื่อใจได้พักจริง ๆ เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่าง ความเงียบกับความว่าง ความเงียบคือการไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอก แต่ความว่างคือการไม่มีแรงดึงจากภายใน ความว่างไม่ได้หมายถึงการไม่คิดอะไรเลย แต่หมายถึงการไม่ถูกความคิดลากไปมาอย่างควบคุมไม่ได้ ใจยังคิดได้ แต่ไม่ต้องคิดต่อ ใจยังรับรู้ได้ แต่ไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้พร้อมกัน หลายคนกลัวความว่าง เพราะเข้าใจว่ามันคือความโดดเดี่ยว ความไม่มีคุณค่า หรือการถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง แต่เมื่ออยู่กับมันจริง ๆ จะพบว่าความว่างไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มันไม่กัดกินเรา ไม่ทำให้เราหายไป และไม่ทำให้ชีวิตพัง ตรงกันข้าม ความว่างกลับเป็นที่ที่ใจได้ซ่อมตัวเองเงียบๆ โดยไม่ต้องมีใครมาช่วย ไม่ต้องมีคำแนะนำ และไม่ต้องมีคำตอบใดๆ ในความว่างนั้น ใจจะเริ่มฟังตัวเองได้ชัดขึ้น เราจะเริ่มรู้ว่า อะไรคือเรื่องที่ยังสำคัญจริง ๆ และอะไรคือเรื่องที่เราแบกไว้เพราะความเคยชิน ไม่ใช่เพราะมันจำเป็น หลายความคิดที่เคยดูใหญ่ จะค่อยๆเล็กลง เมื่อไม่มีใครมาขยายมัน หลายความกังวลที่เคยดัง จะค่อยๆเบาลง เมื่อเราไม่เอาใจไปจ้องมันตลอดเวลา สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยคือ เมื่อเราไม่พยายามหาคำตอบ ใจกลับเริ่มคลายตัว ความตึงที่เคยเกาะอยู่ตามอก ตามไหล่ หรือในหัว จะค่อยๆผ่อนลงโดยไม่ต้องตั้งใจ เราอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคลายตอนไหน รู้ตัวอีกทีก็หายใจได้ลึกขึ้น นั่งได้นานขึ้น และอยู่กับตัวเองได้ โดยไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนก่อน ความสงบแบบนี้ไม่ได้มาในรูปของความสุขล้นๆ หรือความสบายใจแบบตื่นเต้น แต่มาในรูปของความธรรมดาที่ไม่ต้องพยายาม มันคือการนั่งอยู่เฉยๆ แล้วไม่รู้สึกผิด คือการไม่ต้องรีบลุกไปทำอะไร คือการไม่ต้องอธิบายตัวเองให้ใครเข้าใจ และไม่ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองยังมีคุณค่าอยู่หรือไม่ เพราะในความว่างนั้น คุณค่าไม่ได้ถูกวัดด้วยการกระทำแต่วัดด้วยการมีอยู่ เมื่อเริ่มสัมผัสความสงบแบบนี้บ่อยขึ้น เราจะเริ่มระวังตัวเองมากขึ้น โดยไม่ต้องบังคับ เราจะรู้ว่าใจเราไหวแค่ไหน เราจะรู้ว่าเรื่องไหนควรเข้าไป เรื่องไหนควรถอย และเรื่องไหนควรปล่อยผ่านโดยไม่ต้องคิดต่อ ความรู้แบบนี้ไม่ได้มาจากการวิเคราะห์ แต่มาจากการฟังใจที่ไม่ถูกเสียงอื่นกลบ หลายคนอาจเริ่มสังเกตว่าเมื่อใจสงบลง การตัดสินใจก็เปลี่ยนไป เราอาจพูดช้าลง ตอบน้อยลง และเลือกคำมากขึ้น ไม่ใช่เพราะกลัวผิด แต่เพราะรู้ว่าคำพูดบางคำแม้จะถูก แต่ไม่จำเป็นต้องพูด และคำพูดบางคำแม้จะจริง แต่ไม่จำเป็นต้องรีบปล่อยออกไป ใจที่สงบจะรู้จักจังหวะโดยไม่ต้องมีใครสอน ในชีวิตประจำวัน ความสงบอาจมาในรูปของช่วงเวลาสั้นๆ เช่น นั่งมองแสงแดดตอนเช้า เดินช้าๆ โดยไม่คิดอะไร ฟังเสียงลมหายใจตัวเอง หรือแค่นั่งเงียบๆ โดยไม่เปิดอะไรเลย ช่วงเวลาเหล่านี้ดูเล็ก แต่มีพลังมาก เพราะมันค่อยๆ สอนใจว่า เราไม่จำเป็นต้องเติมอะไรตลอดเวลา เพื่อให้รู้สึกว่าชีวิตยังเดินอยู่ เมื่อเราเริ่มเห็นคุณค่าของความสงบ เราจะเริ่มปกป้องมันโดยไม่ต้องมีเหตุผล เราจะไม่ยอมแลกความสงบกับการเอาชนะเล็กๆ น้อยๆ ไม่ยอมแลกกับการพิสูจน์ตัวเองที่ไม่จำเป็น และไม่ยอมแลกกับการแบกเรื่องของคนอื่น มาทำร้ายใจตัวเองซ้ำๆ ความสงบจะกลายเป็นเส้นขอบเขตใหม่ที่ใจตั้งขึ้นเอง โดยไม่ต้องมีใครอนุญาต บางทีนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่เราเริ่มเข้าใจชีวิตในแบบที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องสรุป และไม่ต้องมีบทเรียนชัดเจน ความเข้าใจแบบนี้ไม่ได้มาในรูปของคำสวยๆ แต่มาในรูปของการใช้ชีวิตที่เบาลง การยอมให้บางวันผ่านไปโดยไม่มีอะไรพิเศษ และการยอมรับว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องมีความหมายใหญ่โตทุกวัน และเมื่อเรายอมรับสิ่งนี้ได้ ใจจะเริ่มผ่อนคลายกับความไม่สมบูรณ์ของชีวิตมากขึ้น เราจะไม่พยายามแก้ทุกอย่างให้ถูกต้อง ไม่พยายามจัดทุกอย่างให้เรียบร้อย และไม่พยายามทำให้ทุกวันมีคุณค่าเท่ากัน เพราะเราเริ่มเห็นแล้วว่า คุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ความเข้มข้น แต่อยู่ที่ความพอดี ในความพอดีนั้น เราจะเริ่มรู้สึกว่าการอยู่เงียบๆไม่ใช่การเสียเวลา การไม่คิดอะไรต่อไม่ใช่การหนีปัญหา และการปล่อยให้วันหนึ่งผ่านไปอย่างธรรมดา ไม่ใช่การล้มเหลว ตรงกันข้าม มันอาจเป็นรูปแบบหนึ่งของความสำเร็จที่ไม่เคยถูกนับมาก่อน ความสำเร็จของการไม่ทำร้ายใจตัวเองเพิ่ม และการไม่แบกสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแบกอีกต่อไป และบางทีตรงจุดนี้เองที่หลายคนเริ่มเข้าใจอย่างเงียบๆว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องหาให้เจอ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง เมื่อเราเลิกพยายามเป็นทุกอย่าง และยอมเป็นแค่ตัวเองในแบบที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว และเมื่อไม่ต้องพิสูจน์ ใจก็เริ่มวางอาวุธลงทีละชิ้น อาวุธชิ้นแรกที่วางยากที่สุด คือความคาดหวังว่าชีวิตควรเป็นอย่างไร หลายคนถืออาวุธชิ้นนี้มานาน จนลืมไปแล้วว่ามันหนักแค่ไหน เราคาดหวังให้ลูกหลานเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น คาดหวังให้คนรอบตัวคิดเหมือนเรา คาดหวังให้ความดีได้รับผลตอบแทน คาดหวังให้ความยุติธรรมมาในเวลาที่เราต้องการ และคาดหวังให้ตัวเองยังทำได้เหมือนเดิม แม้ร่างกายจะไม่เหมือนเดิมแล้ว ความคาดหวังไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่มันกลายเป็นความทุกข์เมื่อเราไม่ยอมปล่อยให้ความจริงเดินของมันเอง เราเหมือนคนที่ยืนถือเชือกไว้แน่น แล้วดึงโลกเข้าหาตัวเอง ทั้งที่โลกไม่ได้ขยับเข้ามา มีแต่มือเราเจ็บ มีแต่ไหล่เราเมื่อย และมีแต่ใจเราเหนื่อย การถือเชือกไว้นานๆทำให้เราเริ่มหงุดหงิดง่าย น้อยใจง่าย และเสียใจกับเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก จนบางวันเราไม่ได้เสียใจกับเหตุการณ์ แต่เสียใจกับความจริงที่มันไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น เมื่อใจเริ่มสงบ ใจจะเริ่มเห็นว่า ความจริงบางอย่างไม่ต้องต่อสู้ด้วยการดึง ไม่ต้องชนะด้วยการเถียง และไม่ต้องแก้ด้วยการบีบให้ใครเปลี่ยน ความจริงบางอย่างอยู่ได้โดยไม่ต้องเข้าใจหมด ความสัมพันธ์บางอย่างอยู่ได้ โดยไม่ต้องลงเอยด้วยคำตอบที่ถูกใจทุกฝ่าย และชีวิตบางช่วงอยู่ได้ด้วยการยอมให้มันเป็นไป ไม่ใช่ด้วยการทำให้มันสมบูรณ์ หลายคนกลัวการยอมให้มันเป็นไป เพราะคิดว่าเท่ากับยอมแพ้ แต่ลองมองอีกมุมหนึ่ง การยอมให้มันเป็นไป อาจเป็นการยอมรับว่าเราเหนื่อยแล้ว และไม่จำเป็นต้องฝืนต่อ ความเหนื่อยไม่ใช่ความผิด ความเหนื่อยคือความจริงของคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ และความจริงของวัยที่พลังชีวิตไม่ได้มีให้ใช้แบบไม่จำกัด การยอมรับความเหนื่อยจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความเมตตา ไม่ใช่จุดจบของความเข้มแข็ง เมื่อเรามีเมตตากับตัวเองมากขึ้น เราจะเริ่มกล้าพูดคำว่าพอมากขึ้น พอกับการอธิบาย พอกับการพิสูจน์ พอกับการแบก และพอกับการคาดหวังว่าทุกอย่างต้องเรียบร้อยก่อน ใจถึงจะสงบคำว่าพอไม่ได้แปลว่าไม่ทำอะไรเลย แต่มันแปลว่าทำเท่าที่ควร ทำเท่าที่ไหว และทำโดยไม่ทำร้ายตัวเองเพิ่ม ชีวิตในวัยนี้มีเรื่องหนึ่งที่เหมือนกันเกือบทุกคน คือเราเริ่มรู้สึกชัดขึ้นว่า เวลาเหลือน้อยลง ไม่ว่าจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ เวลาไม่ได้ต่อรองกับเรา และมันไม่ได้ยืดให้เพราะเราเครียด ความเครียดไม่ได้เพิ่มเวลา แต่กลับกินเวลาที่เหลืออยู่ให้หนักขึ้น เราจึงเริ่มเห็นว่า อะไรที่ไม่คุ้มกับใจ ก็ไม่คุ้มกับเวลา และอะไรที่ไม่คุ้มกับเวลา ก็ไม่คุ้มกับชีวิต บางคนเริ่มลดการรับข่าว ลดการเข้าไปอยู่ในวงสนทนาที่มีแต่การโต้แย้ง ลดการฟังคำพูดที่ทำให้ใจร้อน และลดการเข้าไปในพื้นที่ที่ใจต้องเกรงตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะไม่สนใจโลก แต่เพราะเริ่มรู้แล้วว่า การรักษาใจตัวเองเป็นหน้าที่สำคัญพอๆกับการรักษาร่างกาย ใจที่ถูกกระแทกทุกวัน แม้ไม่เห็นเลือด แต่ก็ช้ำได้ และแผลของใจบางแผลรักษายากกว่าร่างกายเสียอีก เมื่อเริ่มรักษาใจ เราจะเริ่มมองเห็นความคิดของตัวเองเหมือนมองก้อนเมฆ เมฆก้อนหนึ่งลอยมา เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามมัน เมฆก้อนหนึ่งดำ เราไม่จำเป็นต้องเชื่อว่าฝนจะตกทั้งวัน เมฆก้อนหนึ่งหนัก เราไม่จำเป็นต้องเอามันมาเป็นคำตัดสินชีวิต ความคิดก็เหมือนกัน มันมาแล้วก็ไป ถ้าเราไม่คว้ามันไว้ ถ้าเราไม่เอามันมาทำเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเราไม่เอามันมาทำร้ายตัวเองซ้ำ แน่นอนว่าบางความคิดยังหนัก บางความจำยังเจ็บ และบางความจริงยังทำให้ใจสะเทือน แต่ใจที่มีพื้นที่ว่างจะรับแรงสะเทือนได้ดีกว่าใจที่แน่นเต็มไปด้วยเรื่องค้างคา ใจที่ได้พักบ่อยๆ จะกลับมาแข็งแรงได้ง่ายกว่าใจที่ไม่เคยหยุด และนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคน แม้มีปัญหาเท่าเดิม แต่กลับดูสงบกว่าเดิม เพราะเขาไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่เขาเลิกเอาใจไปอยู่กับปัญหาตลอดเวลา เมื่อถึงตรงนี้หลายคนอาจเริ่มเข้าใจว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ได้มาจากการจัดการชีวิตจนหมด แต่ได้มาจากการจัดการความสัมพันธ์ระหว่างใจเรากับชีวิตให้พอดีขึ้น เราไม่จำเป็นต้องทำให้โลกเงียบทั้งหมด แต่เราเลือกได้ว่าจะให้โลกดังแค่ไหนในใจเรา และเราเลือกได้ว่าจะให้เรื่องไหนมีสิทธิ์ทำให้เราเสียความสงบ และถ้าต้องมีเรื่องหนึ่งที่ควรเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ มันอาจเป็นเรื่องเล็กมาก เล็กจนดูเหมือนไม่มีความหมาย นั่นคือ ทุกครั้งที่ใจเริ่มวิ่งหาเหตุผล เริ่มอยากเอาชนะ เริ่มอยากอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ หรือเริ่มอยากแก้ทุกอย่างให้จบ ลองหยุดไว้สักนิด แล้วถามตัวเองอย่างเงียบๆว่า เรื่องนี้คุ้มกับความสงบของเราหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือไม่คุ้ม แค่วางลงก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องแก้ ยังไม่ต้องตัดสิน แค่วางลงก่อน แล้วให้ใจได้พักสักครั้งหนึ่ง เพราะบางครั้งความเบาที่เกิดจากการวางลงชั่วคราว อาจทำให้เราเห็นทางที่ดีกว่าเดิม โดยไม่ต้องใช้แรงเลย หลายครั้งเราเครียด เพราะคิดว่าเราต้องตอบ ต้องแก้ ต้องชนะ ต้องทำให้คนอื่นเข้าใจ แต่ในพุทธธรรมความจริงข้อหนึ่งคือ ทุกข์ไม่ได้เกิดจากคำพูดของคนอื่นทั้งหมด คำพูดเป็นเพียงเสียง แต่ใจเราต่างหากที่รับมาเป็นแผล พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่า สิ่งภายนอกมากระทบได้เสมอ แต่เราเลือกได้ว่าจะรับมันไว้หรือไม่ คำพูดที่มีคนยื่นมาให้ ถ้าเราไม่รับ มันก็ยังอยู่กับคนที่พูด ไม่ได้ย้ายมาอยู่ในใจเรา หลายเรื่องในชีวิตไม่ได้ต้องการการเอาชนะ แต่ต้องการการวางลง เพราะการชนะด้วยเหตุผลอาจทำให้เราแพ้ด้วยความสงบ เราอาจพูดถูกทุกอย่าง แต่กลับนอนไม่หลับ เราอาจอธิบายจนอีกฝ่ายเงียบ แต่ใจเรากลับดังขึ้นไม่หยุด ความถูกต้องที่แลกมาด้วยความกระสับกระส่าย ไม่ใช่ความคุ้มค่าในวัยที่ใจควรได้พักมากกว่าการพิสูจน์ ในพุทธธรรม ท่านไม่ได้สอนให้เราเป็นคนเฉยชา แต่สอนให้เรามีสติรู้ทันว่า อะไรควรรับ อะไรควรวาง ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต สมควรได้พื้นที่ในใจเรา บางเรื่องแค่รับรู้แล้วพอ ไม่ต้องตอบ ไม่ต้องเถียง และไม่ต้องเอามาคิดต่อจนใจพัง ลองสังเกตดูว่า ทุกครั้งที่ใจร้อน ใจแน่น ใจหนัก มันมักเกิดจากความอยากบางอย่าง อยากให้เข้าใจ อยากให้จบ อยากให้ถูกใจเรา และเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เกิด ใจก็เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าจึงชี้ให้เห็นว่า ทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลก แต่เกิดจากใจที่ไปยึดโลกไว้แน่นเกินไป เมื่อมีเรื่องมากระทบ ลองหยุดสักหนึ่งลมหายใจ แล้วถามตัวเองอย่างเงียบๆว่า เรื่องนี้คุ้มกับความสงบของเราหรือเปล่า ถ้าไม่คุ้ม วางลงก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องแก้ ยังไม่ต้องตัดสิน เพราะการวางไม่ใช่การหนี แต่คือการไม่เพิ่มทุกข์ให้ใจในวันที่พลังชีวิตไม่เหมือนเดิมแล้ว ความสงบไม่ใช่การแพ้ชีวิต แต่คือการไม่ให้ใจตกเป็นทาสของอารมณ์ และสุดท้าย ความสงบอาจไม่ใช่คำตอบของทุกเรื่องในโลก แต่เป็นคำตอบที่ดีที่สุด เพื่อไม่ให้ใจเราพังไปกับทุกเรื่องในชีวิต